มีเพื่อนดีคนเดียวพอแล้วหรือถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรเลเราพึ่งตนพึ่งทําได้และเพื่อนที่ดีที่สุดคือมักมีองค์แปดผู้เจ้าบอกธรรมะดีที่สุดเป็นกัลยาณมิตรที่แท้จริงนะอย่างเนี้เราลองใช้หลักการของพระศาสดาในการตัดสินในการแก้ปัญหาชีวิตทุกอย่างอย่างน่าจะดีกว่านะเอาธรรมะเป็นเพื่อนนะนะดังนั้นใครคิดไม่ดี คนนั้นก็คือได้รับทุกขตินะแต่คนที่กําลังคิดไม่ดีอาจจะรู้สึกเนี่ยชนะฉันมีกําลังเหนือกว่าฉันจัดการเธอได้ฉันแกล้งเธอได้ฉันฉันเอาชนะเธอได้นะทำให้เธอเสียหายทําให้เธอเสียชื่อทําให้เธอเสียใจทําให้เธอหมดประโยชน์ที่ควรได้ <c oughs> ก็ปล่อยเขาไปเพราะเขายังเขายิงคิดอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยอบายทุกขติวินิบาลนลกก็ย่อมเปิดแก่เขา แต่ถ้าเรานิ่งเราไม่ไปบริโภครู่มเนี่ยส